สวัสดีครับผมวิลลี่ครับ
สวัสดีครับ ผมเทพครับ
วันนี้เราอยู่ในรถรุ่นไหนครับคุณเทพครับ
Benz ML 250ครับ
กับกล้อง360องศา Super HD ในรุ่น 3D Pro ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคุณเทพนะ นี่ครับ
ภาพคมชัดจริงๆครับ ดูได้ทุกมุมมองเลยนะครับ
โอ้โห Super HD ครับรุ่นนี้ครับ ติ๊กซ้ายครับนี่ครับ
โอ้โหเลี้ยวเดียวทันใจนะครับ ติ๊กซ้ายมาซ้ายเลย
ครับ ติ๊กขวาครับ
ติ๊กขวาก็มาขวาเลยครับ
ชาร์จทุกมุมมองครับนี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ ช่วยในการขับขี่และเข้าจอดนะคุณเทพนะ
ใช่ครับ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ไม่มีทางชนแน่นอนครับ
โอ้โหแล้วยังมีไอได้มาอีกตัวนะคุณเทพนี่
นี่ iDrive ครับ โอ้โห มันไว้สามารถดูทีละมุมมองได้เลยครับ นี่เดี๋ยวผมลองให้ดูทีละมุมมอง
โอ้โห
นี่ครับ
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห สุดยอดจริงๆเราสามารถ
ชัดจริงๆนะ
เข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็เลือกมุมได้เลยนี่ หมุนได้เลย โอ้โห
เห็นรอบคัน
ใช่ ละเอียดจริงๆครับ
ชัดมากๆครับใน Benz ML 250 คันนี้ครับ โอ้โหพร้อมระบบบันทึกด้วยใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ครับ บันทึกภาพเป็นแบบวนลูปเลยครับ
ลงตัวครับโอเคท่านที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่พวกเราได้นะครับตามหมายเลขด้านล่างนี้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ